คืนนี้ดูก่อนนะว่า จะมีอารมณ์ stream ลายทัดไหมแต่ลายทัดเล่นแน่นอนโหลดไว้ใน BlueStacks แล้วปรับปุ่มเรียบร้อยแล้วด้วยลายทัดอ่ะ
นายฮะพิมพ์ใน Discord
ไมครับเหรอ
ลายทัดเกมเต้นเกมเต้น
อ๋อ
ลิงก์ส่งให้แล้วอ่ะเดี๋ยวที่ขอหาเอาลิงก์โหลดเฉพาะ Android นะ iOS ปรับค่อนข้างลำบากช่างมันเถอะใครใช้ iOS ก็สวยไปอ่ะ มันได้อ่ะโหลดรถ L4 เล่นได้อยู่เซิร์ฟไต้หวันอ่ะเออ
เกมเต้นติ้งติ้ง ไอ้เหี้ยใครมันโดดลงน้ำกับกู
ที่ไหนดีวะ เฮ้ยกูข้องใครเมื่อกี้เราลงคุกหรือแมนชั่นนะแมนชั่นใช่ไหมไปอีกรอบดิข้องใจเหรอไอ้เหี้ย
อืม
ข้องใจแมนชั่นวะ กูมั่นใจว่ากูลงได้ก่อนนะเว้ยแล้วกูได้ปืนนะแล้วกูฆ่าไป2ตัวถือว่าคุ้มนะเว้ยเออ ลงไปก่อนชาวบ้านเลย
นี่ลงไปไม่ได้ปืนเลย
ให้กูลงด้านบนไหมอะ ด้านบนคือตรงไหนวะ ตึกนี้เหรอลงนี่แม่งเลย ตรงนี้ไม่ได้เหรอว่าลงใกล้ๆตึกดีกว่าเออ
ลงใกล้ตึกก่อน36แล้ว
ถึงไหมวะมันต้อง650อะโดดอะถึงจะเร็ว
ถึงอยู่ เกินแล้วเนี่ย
ได้วะ
เฉียงไปเฉียงไปเฉียงไป
เออมาเหอะ AK M16 20ว่ะเหนียวเงาะ
เห็นแล้ว2ตัว สวยตัวหนึ่ง
ตัวอยู่ในโกดังพี่
เออก็ดัง กูขึ้นไปข้างบน
เห็นแล้วโกดัง เลยโถม ตายหมดตายหมด ก็มาดิครับ ข้องใจรอบนี้ไม่ข้องใจแล้วหายข้องใจเฮีย M4 ว่ะต้องเอาว่ะ ยาน้ำไม่มีเหรอโอเค4 คิวไปหลอมหลอม AK ว่ะ หมดยังปะหมดแล้ว
เดี๋ยว
หลอมหลอม5ตัว กระสุนไม่มีแล้วหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
สุนแท้ เขียวพี่หมดแล้ว
กดจิบ เอาแล้วกัน
เหลือ3นัดสุดท้าย
วิ่งเข้าวงไปเลยวิ่งเข้าวงไปเลยเดี๋ยวรถไป เดี๋ยวเราจะไปบุยเราจะไปบุกนี่กันด้วย เอายาร์ดดีกว่าเข้ายาร์ดเลย
แต่ UP ครับที่มีกระสุนตอนนี้ MC หมดแล้วกระสุนเหลือ3นัดสุดท้าย
เออผมมา ได้ แม่
เสียงเบาจังวะ
เบาเหรอ
ไม่ของไอ้นี่
พับจอปรับเลย
เก็บ
อ่ะกูพับจอปรับเลยเดี๋ยวขับต่อของจริง
ยัง
พอแล้วพอแล้วกำลังดี ตอนนี้เปิดไหมนะถ้าไม่เปิดก็ฟาร์มหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะเข้าไปลุยแล้วจะไม่ให้ฟาร์มแล้วอ่ะฟาร์ม เปิดไหมไม่เปิดไปลุย สวยยานับ61ยังดีอะ มีสกาตรงเนี้ย
120นะ
นี่เลเซอร์ โอ้ไม่ต้องใช้ แบนดูดอ๋อแบนเดดนะ อ่ะหมดแล้วก็ไปโก airdrop เครื่องบินวะดูแป๊บมึง อ๋อนู่น airdrop อยู่นู่นโอเค บ้านปิดหมดเลยเหรอ
อืม
เออ
ลงตรงไหนกันวะ ผิดมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอดูเฮ้ยสคบ โอเคเล่นได้แล้ว
สองเดี๋ยวขอกระสุน คูณสองก่อนนะ
ไม่
ของแต่ง
airdrop โอ้อยู่นี่ปาไปก่อนเดี๋ยวมา กูหา airdrop ตั้งนาน
ป่ะ เอา ขอของแต่งก่อน โอ้ไอ้ดรอปตกมา มีอะไรบ้างไม่เอานะ
เอาคอมเพล AR ใครเอาไปอ่ะเอาขึ้นมา โอเค สวย
ฟาร์มเหมือนกัน
สวยพี่สวย
จับเลย
เอาฟาร์มต่อดิ
พี่หาของแต่งปืนให้ครบ
อ่ะรถซ่อนตรงนี้แล้วกันอยู่นี่แหละไม่ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาหาเราเอง
หา first aid ก่อนยังไม่มีเลย สักอัน มีกับยาน้ำยาน้ำ โอ้สุนเขียวกูพอแล้วเพื่อนเยอะไปแล้ว ไม่ก็ยาไม่ต้องเก็บแล้ว เออไม่ต้องใช้ ไอสัตว์พอไม่ต้องใช้เสือกมี อ๋อ first aid กู อ๋อกูเอาทิ้งเลยเดีย อ่ะ ไม่ได้สองอันพอแล้วเปลืองนี่แหละ ไม่มีคน โอ้โหเรายิงไม่ตายว่ะเสียใจ
มีคา
เอาเลยเอาเลยพี่
ไม่มีสโคปดิ
ผมมีแค่คูณ2อะจะเอาว่าราคาแล้วแต่เลย โอ้โหสีเขียว โอ้ย เฮ้ย คนญี่ปุ่นเหรอมึงคนญี่ปุ่นเหรอ
เอาคาละ
พอละอิ่มละ เขียว400อิ่ม ใครหายไปไหน
สีเขียว260
โจโจ้มาละ สวยสวยก็เกือบจบได้อีก18คนจะแชมป์แล้วเนี่ย7คิวหลอมๆ
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวมึงมามึงจะเล่นอะไรก่อนอาเขตรอบหนึ่งหรือว่าไปเก็บแรงเลยถามเฉยๆ
ผมไม่เล่นอาเขตหรอกพี่
เหรอโหลำหลอมป่ะ หลอมหลอม
โอ้
พอซ่าของแต่งเต็มนานๆทีว่ะ ในตึกเนี่ยตึกนี้ตึกอะไรวะเนี่ยใช่ตึกโรงพยาบาลปะมีก็เอ็ด2อันข้างล่าง แต่งเต็มอ่ะเข้ามาดิครับ
แต่ดูเข้มจังล่ะ
เข้ามาดิครับ เข้ามาดิ หลอมๆไป ใครมาเหยียบใครมาเหยียบนี่เอากอซ่า
AK
วิ่งผ่านหน้าเลย
อืม
คนเขียวข้างบนพี่ แต่พี่
อยากเล่นอยู่นะกอซ่า
ผมว่าพี่พอแล้วล่ะเป็นร้อยเดี๋ยวผมทิ้งไว้เก็บส่วนทองแทน มีระบูดด้วยสักพักเนมแตกเว้ย
อืม
สักพักเนมแตกแต่วันนี้เนมเล่นไหนๆมือถือแน่เลย โอเคมือถือสักพักเนมแตกเว้ย สักพัก เอายังสวัสดีครับสวัสดีครับ วงเราอะเฮ้ยสบายแล้วเฮีย มันต้องหันเมาส์อย่างนี้ดิหันเมาส์ตามใจชอบได้ Free Fire เป็นเชี่ย Free Fire อย่างที่บอก Tencent มี Free Fire นะ
ใช้คาดีกว่าได้คุณซี หายไปไหนวะคุณซีกูทิ้งไปไหน เออนี่ไง
ยัดนะย่าไม่มีคนได้ไงวะ แล้วเครื่องบินไม่บินแล้วเหรอวะ แต่อันนี้จริงจังนะ อีลันเกิลแม่งเดินผ่านมันกระตุกกระตุกรัวๆเลย ตันฮอกไม่ตกกระตุกเท่านี้เลยบางที เอเปกหน่อย เอางี้เดียวถ้ามึงหาลิงก์นิโม กูเจอแล้วกด follow อ่ะถ้ากูไม่เห็นตอนตรงที่กู stream เท่านั้นนะ เดี๋ยวกูเล่นกับมึงเอเปก ก็ความสำคัญนะเกมเอ้ยมีรถขับผ่าน
เออบ๊อบ
ลำดับความสำคัญนะของเกมนะเว้ย ถ้ามีคนชวนเกมอื่นที่มันไม่ใช่ PUBG Mobile แล้วกูไปเลยแน่ๆคือ Free Fire แล้วเราจะขอเป็น Free Fire ก่อน เหมือนที่ไอเดมชมเมื่อคืนเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าชวนแบบซื้อสัก10-20 รอบอะมากกว่านั้นสักหน่อยนึงอาจจะไปเหี้ย
เหยียดแม่ต้องซื้อด้วย
วงเราเหรอพี่
ใช่
วงเราวงบีบมายัดโถต้องยัดอยู่แล้วแหละ ยัดค่าย่า
อืม
ยัดค่าย่า คนตบมุกไม่มีโอเคมันคือยัดตาย่านะ
First Aid 7อะตอนเนี้ย กระสุนเขียวโคตรเยอะเลย วับ ย่อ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 
เผื่อพี่อ้ำจะมากูเล่นเอาวีสักเกมรอเลยไหมเนี่ย
เอาดีเอาเนมทำอะไรอ่ะติดอะไรเนี่ยติดอะไรกูติดอะไรเนี่ย ไม่เนมไม่เนมอยู่ไหนวะอ๋อไอ้เหี้ย ตกใจ พวกเราอ่ะปะ
ฮัลโหล
ว่า
อ่ะ ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
อ่ะพี่อามไม่คิดจะมารับมันหน่อยอ่ะพี่
อ้าวกูลืมมึงเหรอโทษโทษ
เรียกไม่ตอบ
อ้าว
เอ้าติด เฮ้ยกลับไป
ลืมกูรู้ว่ากูลืมอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้
ก็บอกไอ้เนมไอ้เนมก็ไม่ตอบ <laughs> ยิงมา กินยาน้ำรอ
กระสุนเขียว500อ่ะ
อ้าวมึงยังไม่ขึ้นเลย <laughs>
ดูแล้วเว้ยดูแล้วเว้ย แต่
<laughs>
มันง่ายจริงที่เขาระเบิด
อยู่บ้าน
ก็ตาย
เฮ้ยมีคนยิงเรา
อืม
บนบ้านบนบ้าน
อยู่ตรงป้อมเลย
หัวแตก ระเบิด
พี่อ้อมยิง
ระเบิดมาแล้ว
ผมนั่งขอมาเสียงคนก่อน เสียงดังขึ้น
ซ้ายเหรอ โอ้ยเฮียซ้ายซ้ายซ้าย เออ สวย
พี่เอ็มชุบเลยพี่
ชุบอยู่เนี่ย
จบไปใช่ไหม
พี่อ้อมครึ่งหนึ่ง โอเค โอเค
เราเล่นในคอมเหรอมาดิจะได้แบบ มีคอมแบกกูสักคนหนึ่ง แม่งมือถือ 3 คนเลย
อ้าว เอ้า
อะไรวะ
พี่อ้อมเล่น
อืม
แล้วพี่
เนมเล่นในมือถือ
พี่อ้ำ แล้วพี่โจไม่เล่นเหรอ พี่โจ
ก็รอกูอยู่กูยังไม่จบเนี่ยเขารอกูอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย อ้าวรถกูอยู่ไหนอะอ๋อนี่
พี่ชน
ลืม
อยู่ข้างนอก
กูเป็น G9 กูแท้งอย่างเดียวเลยก็มีคนช่วยแบบช่วยซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
เซิร์ฟเลยพี่เซิร์ฟเลย
เฮ้ยที่ mark ในวงว่ะสวย
พี่อ้ำเซิร์ฟ
อะไร กับเอเชีย
นี่เซิร์ฟอะไร
เอเชีย
นะครับ
เออ
เอเชีย
หนึ่งวิไม่ต้องรีบหนึ่งวิบีบแล้วไม่ต้องรีบ
มีก็แปลกนะพี่
กูนี่เดี๋ยวกลับมาเอาเลยยิงกูเหรอ บุกว่าวงเจ็บว่ะ ติดกูว่าติดอีกรอบหนึ่ง
ติด อืม
อยากได้อยากได้
ไอ้ซอง
airdrop เราอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันรถจะระเบิดวะ
โดนวงบีบเหรอพี่
ตายแล้ว
วงบีบรถระเบิด บ้านมีแน่เลย
เฮ้ยรถ drop
บ้านหน้า
รถ drop ว่ะ
ติดเลยเว้ย
มีเสียงเท้ามีเสียงเท้า
ข้างบนบ้าน
ข้างบน
เข้าไปเลยเจ็บมากขวา
มีอีกมีอีก
นี่ โอ้ยโอ้ย บ้านฝั่งนู้นตัวหนึ่ง โอเค
พี่อ้ำเคลียร์พี่เดี๋ยวชุบพี่เอ็มแป๊บ ของบ้านทั้งสอง
เฮียก็เฮียแล้ว เฮียก็เฮียแล้วเดินโบกมือ bye bye สวยว่ะ สวยงามสวยงาม เราเข้มพอเว้ย บวกแม่ม อยากฆ่าเยอะๆฆ่าเยอะๆเดี๋ยวตาหน้าก็ไม่ได้ฆ่าแล้วติ๋มไอ้เหี้ย
เด็กติ๋มเด็กติ๋ม
เฮ้ยเห็นแล้วไกลๆ285วิ่งอยู่ โอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เหี้ย ออกไปเลย
โอ้ย
ไอสัตว์นอนอยู่ไอ้เหี้ย
อืม
อ้าววงเราอ่ะ โอ้สบายเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไหนอะ
ไหวป่ะ
หน้าเราตรงเสาไฟอ่ะ
ไหวใช่ไหม
เสาไฟไม่มี
ไอ้ ไอ้ไอ้อะไรนะเนี่ยแทงน้ำตรงเนี้ยมันมีตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มี
ตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีทางงานไม่มี
พี่เห็นมันยิงพี่อยู่เมื่อกี้พี่ก็ยิงมันอยู่อ่ะ
ตายละตายวง มันอยู่ตรงกำแพงตายแล้ว
ส่งระเบิดไปเทคดิ
ชาร์จเลยพี่ชาร์จเลย
มันอยู่ไหนวะ พี่เอ็มเห็นพี่เอ็มวิ่งไปชาร์จดิผมไม่เห็นวะ
ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เออเสียสละหนึ่งคนอ่ะพี่
ไหนอะ
เดี๋ยวจัดให้
กูไม่เห็นเนี่ย
วิ่งไปล่อหนึ่งคนอีกคนหนึ่งยิงสองคนยิง
ไหนวะ
โอ้ยติด
ออกไปดิฟ้ามึงอยู่ไหนวะ
ไปข้างล่าง
เฮ้ยเห็นแล้ว
เอาไว้เอาไว้
จบของกู
สวยครับโอ้โหเต็มหัวเลยครับ
แทงน้ำพี่แทงน้ำอยู่ด้านซ้ายแทงน้ำโคตรไกลเลย
นู่น ไม่
ตรงแทงน้ำไม่มีพี่ไปอยู่ตรงกำแพงใกล้บ้าน
กำแพงหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นไงพี่ลงมาก็เห็นพอดีเลยกำลังวิ่งเข้ามาเข้าวงมา
แทง
ต้องวิ่งออกเปล่า
เห็นไหมหูเรามาเซาเข้มอ่ะไปถึงติ่มไปดีกว่ามีละหมอยกัน
มีหมอยมีกามาพี่
เออขอบคุณ
โอ้โห มีวงอารมณ์ความเงียบไม่เข้าครอบงำว่ะเพื่อน
ความเงียนใช่ไหม
เน็ตมันไม่เล่นกับพี่เหรอเห็นมันบอกว่ามันจะเล่นอ่ะ
โอเคมาแล้ว
โอ้